สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งทุกท่านครับ ผมจักรกฤษจากเพจดู่ทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็วันที่ 25 เมษายนนะครับ รู้สึกว่าสถานการณ์โควิด จะไปทั่วประเทศแล้วนะครับ พวกเราก็กักตัวอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็มาดูแลสุขภาพนะครับสำหรับท่านชายนะครับ ช่วงนี้ก็ อย่าเครียดนะครับทำใจให้สบายนะครับ อะไรจะเกิดมันก็เกิด จริงๆโควิดไม่ได้น่ากลัวนะครับ แต่เราก็ให้ระวังไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาดูพามาดูดู่ทุ่งนะครับ ที่ไปขุดมานะครับ ก็มีหลายๆท่านพูดคุยมาก็หลายวันหลายเดือนอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิป สักทีนะครับ มันทำแต่ดู่ทุ่ง ไม่ได้ทำสมุนไพรสัมมปิเหมือนท่านอื่นๆ ก็เลยไม่ค่อยจะมีอะไรมาลงนะครับ ไม่ได้หวังยอดวิวนะครับทำเพื่อเผยแพร่ นะครับ ดู่ทุ่งก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ ที่ไปขุดมาหัวใหญ่นะครับ ก็จะเลือกหัวที่ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะครับ หัวเล็กๆก็มีนะครับนี่หัวเล็กๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ฝานเปลือกแล้วนะครับ เทคนิควิธีการดูหัวดู่ทุ่งที่มี อายุในการใช้งาน ผมก็นำเรียนไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ นี่ การแตกเปลือกแตกกาบเห็นไหมครับ แกะได้นี่พวกเนี้ยแกะนะครับ เราเอามือลูดๆออกได้เลยนะครับ แกะออก นะครับ พวกเนี้ยจะมีอายุแก่ๆนะครับ แล้วก็อายุจะมันแตกๆนะครับ พวกนี้นี่เนื้อแป้ง ของเขาจะเยอะนะครับ เนื้อแป้งกับเนื้อสารจะเยอะนะครับ แล้วก็ความชุ่มน้ำในเนื้อเนี่ยก็จะน้อยนะครับ อย่างเงี้ยครับ มีรอยแตกรอยอะไรพวกนี้ครับ ความชุ่มในเนื้อก็จะน้อย เพราะฉะนั้นมันก็เหมือน มันแก่กับมันอ่อนนะครับ เอาง่ายๆ มันอ่อนๆต้นเล็กๆเราเอามาทุบนี่โอ้น้ำเยอะนะครับ แต่ว่ามันหัวแก่ๆมันหน้าแรงพวกเนี้ย เราเอามาทุบนี่มันจะไม่ค่อยมีน้ำมันจะเป็นผงแป้งนะครับ ซึ่งตามหลักการของดู่ทุ่งก็คล้ายๆกันนะครับ เราใช้ผงแป้งหรือว่าใช้เนื้อแป้งที่อยู่ข้างในนะครับ เอามาขูดนะครับผม เดี๋ยวผมจะขูดให้ดู หัวนี้นะครับนี่ ก็อย่างที่เคยนำเรียนไปนะครับนี่เราดู ความแก่ความอ่อนก็ดูเนื้อเหลืองๆนะครับไอ้ขาวๆนี่คือแป้งนะครับไอ้เนื้อเหลืองๆนี่คือสารที่มันปนอยู่กับแป้งที่เราต้องการนะครับ ยิ่งเหลืองเยอะยิ่งแก่ยิ่งมีอายุนะครับ หัวเล็กๆเราก็มาขูดนะครับเหมือนที่ผมพาทำแหละขูด เอาแต่เนื้อมันนะครับ ระหว่างขูดเขาก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ตามประสาพืช หัวทั่วๆไปนะครับ นี่เราขูดมาได้แบบนี้นะครับ เราใส่ช้อนแบบนี้ นะครับ เราจับดูมันก็ไม่ได้แฉะได้อะไรนะครับ จะเป็นแป้งเป็นผงแป้ง บีบดูก็มีน้ำอยู่นิดๆนะครับ เราลองบีบดู มันจะมีน้ำออกมาเลยนะครับ ทีนี้เราก็เอาตัวเนี้ยไปผสมน้ำหรือว่าน้ำซาวข้าวนะครับ หลังจากผสมน้ำซาวข้าวเสร็จแล้วเราก็คั้นคั้นไปจนอ่อนนะครับ คั้นไปจนมันเหลวๆจนมันแตกให้ผงเหลืองๆที่มันปนอยู่กับผงแป้งเนี่ยมันแยกออกมา เราก็จะเจอน้ำนะครับนี่ให้ดูน้ำ นะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็บีบนะครับบีบการบีบก็บีบใส่หางช้อน ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ใส่มือผมนี่แหละเอา นะครับคือน้ำที่เราต้องการนะครับจะเป็นสี ขุ่นๆเหลืองๆแบบนี้ถ้าเป็นขุ่นๆขาวๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเราก็เอาน้ำนี่แหละครับนี่มาทานะครับสมมติว่าเราเอามาทา สมมติว่าเอ็นเป็นนั่นเรานะเราก็ทา ข้างบน ทาด้านข้าง ทาด้านข้างนะครับ ทาแล้วก็ลูบเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่ว ไม่ต้องลูบแรงนะครับลูบเกลี่ยให้ทั่วนี่เว้นจุดต้องห้ามก็คือส่วนหัวถอกหนังหุ้มปลาย แนวเส้น2สลึงแล้วก็ไข่ห้ามโดนเราทาด้านข้าง ด้านข้างด้านบนแค่นี้ครับตรงนี้ถ้าเรามีหนังดึงมาหุ้มได้เราดึงมาหุ้มเราบีบไว้บีบหนังไว้นะครับเราก็ทาตอนที่เราบีบไว้เราก็ทา แป๊บเดียวเขาก็จะแห้งครับเห็นไหมครับ ค่อยๆแห้งเนี่ย ทาให้หมด2หยดนี่แหละนี่ เยอะนะครับ ทำแบบนี้นะครับแล้วก็นอนนี่การทาดูทุ่งที่ถูกต้อง ดูทุ่งนะเขาไม่ได้ มียางน้ำยางอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเปลือกตัวจริง นี่ก็เป็นหัวใหญ่ๆนะครับนี่ เกือบ2 โลนะวันนี้ แล้วก็มาสับให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ดูทุ่งมีเยอะนะครับอยู่กับดูทุ่งมาหลายปีละ2 ปีละ ไม่ได้ไปหาซื้อมาแล้วก็มาทำคลิปนะครับขุดเอง โอ้ กระเด็นกระดอนกระดอยกระดาว นี่เห็นไหมครับ แก่มากเหลืองนะครับ จับดูเขาก็ไม่ได้มีความชื้นมากมายอะไรนะครับก็เป็นแค่หัวพืชธรรมดาไม่ได้มียางที่จะทำให้ คันให้อะไรเลยนะครับ เราทาเนี้ยมันไม่ได้คันทันทีนะครับ ทีนี้พอเราใช้ไปเนี่ย ถ้าเราทาไปเนี่ย นะครับในระยะเวลาหนึ่ง นะครับตามตำรับตามคำแนะนำที่ทำไปเนี่ยประมาณ30 นาทีถึง4 ชั่วโมง ในผิวบางคนนะครับ ยิ่งถ้าเราเจือน้ำเนี่ยมันจะดึงสารออกมาได้เรามาทาเนี่ย บางคนจะรู้สึกอุ่นๆ อุ่นนี่ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าร้อนวืดวืดวืดเนี่ย หมายถึงว่าที่อีจุ๋ยเรานะครับถ้าร้อนวืดวืดเราล้างออกนะครับล้างออกแล้วก็ใช้ครีมทาผิวทาพอกไว้ แค่นี้ก็ปลอดภัยนะครับเป็นการสมานผิวไปในตัวแต่ถ้าเราไม่รู้สูตรรู้เทคนิค ดูมไปขูดมาหัวใหญ่ๆเนี่ยเอามาทุบๆฝานๆ ทาเลยนะครับเราไม่รู้ว่าควรทามากทาน้อยไม่รู้ว่าควรทาจุดไหนควรเว้นจุดไหนเนี่ยโอกาส 50% 50-50 ที่จะ แสบร้อนแล้วก็ลอกได้นะครับ เพราะว่าดู่ทุ่งเขามีฤทธิ์ร้อน แต่ไม่ใช่ว่าโดนปุ๊บร้อนโอ้แบบนี้ไม่ใช่นะครับนี่ มันไม่ได้ร้อนแบบนั้นนะครับ คือฤทธิ์ร้อนมันจะเข้าไปทำให้ผิวเราแห้งย่นพอผิวเราแห้งย่นบางคนก็เป็นตุ่ม ใสๆขุ่นๆ พอตุ่มเนี่ยมันโดนความชื้นโดนเหงื่อโดนอะไรเนี่ยมันก็ลุ่ยออก มันก็เป็นเหมือนหนังเราถลอกนะครับ หนังเราถลอกออกปุ๊บมันก็จะเจอเนื้อแดงๆเหมือนเราลื่นล้มมันจะแสบครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราไม่อยากให้เป็นเราก็ล้างออกตอนที่มันร้อน แล้วก็ทาโลชั่นทาน้ำมันมะกอกโปะไว้ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ ผิวเรามันก็จะค่อยๆอวบค่อยๆฟูค่อยๆฟูขึ้นนะครับ ปลอดภัย นะครับ แล้วทีนี้เรื่องการกินดู่ทุ่งนะครับ ดู่ทุ่งเขามีฤทธิ์ในการ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดก็จริงนะครับ ฤทธิ์ในการกระตุ้นกำหนัดนะครับ แต่ว่าฤทธิ์อีกตัวหนึ่งที่ หลายๆช่องหลายๆคนไม่พูดถึงก็คือเขามีฤทธิ์ระบายนะครับ ดู่ทุ่งเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยาระบายชั้นเลิศเลยนะครับ คนโบราณเขาจะเอามาตำใส่ส้มตำตำเหมือนส้มตำกิน ถ้าการเอาไปต้มนะครับ ห้าม เอาไปต้มกินสดๆนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ดู่ทุ่งที่จะมีฤทธิ์ในการระบายฤทธิ์ในการบำรุง ขออภัยครับ ที่จะมีฤทธิ์ในการบำรุงกำหนัดฤทธิ์ในการกระตุ้นต่างๆนะต้องเอาไปตากแห้งก่อนเท่านั้นนะครับ ตากแห้งก็โดยการฝานนะครับ ฝานให้มันบางๆครับ ฝานบางๆแบบนี้ครับ แล้วก็แกะเปลือกออกครับ เปลือกของเขาเนี่ย เปลือกนอกนะครับ แกะออก นะครับ แกะออกนี่เอาทิ้งไปนะครับ ถ้าจะให้ดีเลยถ้าว่ามีเยอะนะครับ เอาเปลือกในออกด้วยเห็นไหมครับ เปลือกใน นะครับ เปลือกในแบบนี้นะครับ เอาออกเลย นะครับนี่ ก็จะเหลือเปลือกในเอาทิ้งไปครับนี่ก็จะเหลือเนื้อดู่ทุ่งนะครับ เราเอาไปตากให้แห้งครับ พอตากแห้งแล้วปุ๊บเนี่ย เรามั่นใจว่าแห้งเราเอามาต้มกินนะครับ ต้มบำรุงกำหนัดต้มเกาต้มเบาหวาน ก่อนที่จะเอามาต้มต้องมั่นใจว่าแห้งจริงๆนะครับ แล้วก็พอเอามาต้มต้องต้มในน้ำเดือดนะครับ สัก3 นาทีเป็นอย่างน้อยเดือดปุดๆเลยไม่ใช่ชงนะครับ แล้วก็กินนะครับ กิน เช้ากินเย็น กินก่อนอาหารก็ได้นะครับกินหรือว่ากินก่อนนอนก็ได้ มันก็จะมีฤทธิ์บำรุงนะครับ ในหลายๆท่านก็บอกว่าเอาไปต้มกินก็ บอกให้มันทั่วบอกให้มันหมดว่าต้มยังไงนะครับ บางทีเห็นคนใช้แล้วโทรมาเล่าให้ฟังผมก็สงสารนะครับ บางคนก็ จะเชื่อจะฟังอะไรก็ให้ศึกษาข้อมูลหลายๆที่หลายๆทางนะครับ อย่าไปฟังแต่ผมคนเดียว อย่าไปฟังแต่ คนนั้นคนเดียวคือเราต้องฟังหลายๆอันมาประกอบกัน แล้วก็ในการดูข้อมูลก็อ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อย่างผมเนี่ยไม่ลบนะครับ ใครจะมาด่าก็เอาไว้นั่นแหละ ให้คนดู ใครจะมาชมก็เอาไว้นั่นแหละนะครับทำให้มันแห้งแล้วก็มาต้มกินนะครับ นี่ได้ ของผมก็จะเน้นในสายนี่แหละครับ เกี่ยวกับกำหนัด ก็จะไม่พูดถึงเรื่องเวชสำอางนะครับ ซึ่งในเวชสำอางนี่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ในการใช้งานนะครับไอ้ดู่ทุ่งเนี้ย ถ้าเราเอาไปใช้เลยนะครับ หลายๆท่านไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็จะเจอฤทธิ์ร้อนของเขานะครับ ซึ่ง ควบคุมไม่ได้ มันก็จะทำให้มันแสบนะครับ แสบแล้วก็ลอกก็จะเสียกำลังใจ แต่ว่าพอมันลอกตอนถลอกมันแสบแล้วนะมันไม่ได้ทำให้ขาดให้เน่านะครับ เพราะว่าแผลที่อยู่ตรงนั้นนะมันรักษาตัวได้เร็วนะประมาณ3วัน ก็หายนะครับ ก็จับสะเก็ด ขออย่างเดียวอย่าให้โดนน้ำโดนความชื้นมากนะครับ ถามว่าทำยังไงไม่ให้โดน ก็ทาวัสลีน ทาแป้งทับไว้นะครับ มีวิธีผมมีวิธีรักษา มีผมลงในคลิปให้ดูหมดแล้วนะครับ เรื่องดู่ทุ่งเนี่ย เรื่องดู่ทุ่งไว้ใจผม <laughs> ทีนี้ในการทำผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าเราส่งให้ไปลูกค้าก็ จะงงๆไม่เข้าใจ บางคนก็ลองผิดลองถูกมันไม่สะดวก ผมก็เลยมาทำตัวแรกนี่ครับ เป็นดู่ทุ่งหมักน้ำมันนะครับ สังเกตว่าจะเป็นเนื้อ ของดู่ทุ่งนี่แหละนะมาหมักน้ำมัน ตัวที่สำคัญก็คือน้ำมัน แล้วก็สมุนไพรที่ผสมกับน้ำมันนี่แหละ ก็คือเป็นตัวสำคัญที่สุดนะครับ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร มันเป็นตำรับนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าดู่ทุ่ง เขาจะเอามาทำงั้นปุ๊บมันจะเป็นแบบนั้นทุกคนทุกตำรับไม่ใช่นะครับ แต่ตำรับนี้ก็ยังมีฤทธิ์ร้อนอยู่นะครับ นี่เป็นดู่ทุ่งหมักน้ำมันสูตรเข้มข้นนะครับ มีฤทธิ์ร้อน ทาแล้วบางคนจะรู้สึกร้อน ถ้ารู้สึกร้อนก็ล้างออกนะครับ การใช้งานก็ มีคู่มือแนบไปนะครับ คู่มือก็ยาวเลยนะครับ ไม่ได้หวงวิชานะครับนี่ บางคนก็เอาไปทำตาม เอาไปลอกแบบตามก็ได้ ไม่ได้หวงนะครับ ทำให้ดูเลย คู่มือก็แผ่นใหญ่มากนะครับ มีข้อมูลครบหมดนะครับ ตัวเล็กหน่อยเพราะว่ามันบีบให้อยู่ในกระดาษ การใช้ การสังเกต ผลที่ได้ ผลที่เกิด ระยะเวลา เทคนิคการใช้ข้อควรระวัง คำแนะนำ เยอะแยะ การป้องกัน เยอะนะครับนี่ เราก็เอาไปใช้ สูตรที่2ก็จะเป็นแบบนี้ครับ สูตรที่2นี่ก็ จะเป็นสูตรอ่อนโยนนะครับนี่ เป็นดู่ทุ่งสกัดเย็นผสมกวาวเครือแดง ตัวนี้ทำมาจากดู่ทุ่งอันนี้แหละครับ แต่ว่าฝานเอาไปตากแดดให้แห้ง พอเราตากแดดให้แห้งแล้วฤทธิ์ของเขาฤทธิ์ร้อนของเขาก็จะหายไปเกือบเยอะนะครับ เกือบครึ่งนั่นแหละนะครับ เราก็เอามาสกัดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็มาหมัก ไล่แอลกอฮอล์กับน้ำมันของจักรกฤษนะครับ ก็เกิดมาเป็นสูตรนี้ สูตรนี้สูตรอ่อนโยนนะครับนี่ สูตร2นะครับ ใช้ทาเช้าเย็นได้ ห้ามนวดเหมือนกัน สูตรหนึ่งนี้ให้ทาก่อนนอนเท่านั้นนะครับ ขวดขาวๆ ต่อไปก็จะเป็นสูตร3ครับ สูตร3นี่ก็ทำออกมา ไม่นานนะครับ ก็มีหลายท่านชอบซื้อ สูตร1กับสูตร2ไป แล้วก็บอกว่าผมจะไปใช้ร่วมกัน ผมก็เลยว่าจะซื้อไปทำไมให้มันเปลืองนะครับ ผมก็เลยทำอันนี้ให้ สูตร3นะครับ ก็จะเป็น เหมือนสูตร1เป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าเอามาผสมกับน้ำมันกวาวเครือแดงนะครับ ไม่ใช่น้ำมันของ ตัวสกัดเย็นนะครับ มาผสมกับน้ำมันกวาวเครือแดง มันก็จะลดฤทธิ์ร้อนของตัวเนี้ย เห็นผลดี แล้วก็ ถือว่าปลอดภัยมากนะครับ ฤทธิ์ร้อนจะไม่มีนะครับ แต่ว่ายังทำให้ผิวแห้งอยู่ ต่อไปก็ล่าสุดตัวนี้ครับในขวดหยดเล็กๆนี่ตัวนี้ดีมากนะครับผมภูมิใจมาก ลองผิดลองถูกเองตัวนี้ไม่ได้ถามครูบาอาจารย์แต่ว่าใช้ประสบการณ์นะครับสูตรที่4ครับเป็นดู่ทุ่งหมักสมุนไพรนะครับลักษณะเป็นน้ำนะครับน้ำหยดในขวดหยดนะครับ อันนี้ทำมาจากดู่ทุ่งนะครับหัวสด หมักกับน้ำมันสมุนไพรนะครับ แล้วก็เอามาสกัดเอามาให้ตกตะกอนแล้วก็เอามาทำตามกระบวนการนะครับ ตัวนี้ทาได้ทุกส่วนนะครับทาหัวลูดออกทาได้ทาแล้วก็นวดได้นวดกลึงเบาๆนะครับมันจะแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ทำให้ใหญ่มากยาวมากมันจะสมส่วนกันก็คำว่ามากคือตัวเนี้ยสูตรหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ใหญ่ขึ้นมากบางคนจึงตกใจนะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะไปด้วยกันทั้งความยาวความใหญ่นะครับเพราะว่าเรานวดคลึงนะครับนวดคลึงนวดคลึง แล้วก็ที่สำคัญสูตรนี้คือ คงรูปได้นานนะครับตัวนี้ใช้ดีนะครับในสูตร4ราคาก็ไม่แพงนะครับ165 บาท ทีนี้ก็จะให้ดูนะครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ว่าเป็นยังไงต่างกันยังไงนะครับ สูตร1ขาวๆสูตร2ยาวๆสีแดงสูตร3ก็ สีแดง สูตร4ก็เป็นขวดแบบหยดนะครับแค่นี้นะครับตำรับของจักรกฤษ ในการใช้งานก็ลองศึกษาดูคลิปต่างๆนะครับเพราะว่าข้อมูลของดู่ทุ่งเนี่ยในทางวิชาการไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ พูดไว้ว่าเกาเบาหวาน แต่ก็ยังไม่บอกว่าทำยังไงต้มยังไงนะครับแค่บอกว่าต้มดื่มอาทิตย์เว้นอาทิตย์ที่ผมค้นดูได้แค่นั้นบางคนก็อ้างงานวิจัยไม่รู้งานวิจัยอะไรนะครับก็มี งานวิจัยประสบการณ์ผมนี่แหละนะครับ ก็จะลงทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับนี่ก็ไปขุดมานะหัวไม่ใช่หัวสั้นๆนะครับยาวเกินศอกนะครับแก่มาก นะครับ ถ้าเลือกหัวอ่อนมาทา มันก็จะคันๆยุบยับยุบยับหน่อยนะครับแต่ว่าบางคน ก็ไม่เหมือนกันนะครับผิวบางคนทาสูตรหนึ่งไปเนี่ย เฉยๆนะครับบางคนก็จะอุ่นๆบางคนก็จะรู้สึกคันยุบยับยุบยับเพราะว่ามันเข้าไปทำปฏิกิริยากับผิวของเรานี่แหละมันจะซึมเข้าไปในใต้ผิวหนัง ถ้ามันคันยุบยับยุบยับวิธีแก้ก็คือทา โลชั่นทับไว้นะครับแต่ถ้ามันร้อนก็คือล้างออกแค่นั้นเองนะครับคำว่าร้อนก็คือร้อนวืดวืดเลยนะครับไม่ใช่อุ่นๆนะครับแล้วก็นอนนอนตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราอาบน้ำเราก็ ถูสบู่เบาๆอาบน้ำทาแป้งนะครับประมาณ 3-5 วันเห็นผลนะครับสูตรหนึ่ง เห็นการเปลี่ยนแปลง สูตร2นี่ประมาณ 5-7 วันนะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน สูตร3นี่ก็ประมาณ10 วันนะครับ สูตร4นี่ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับนวดได้เห็นผล ถ้า4สูตรของผมนี่ใช้ถึง14 วันแล้วยังเฉย เอาทิ้งเข้าป่าเลยนะครับไม่งั้นก็ ส่งมาจ้างเขามาขว้างใส่หัวผมเลยนะครับ โทรมาตอนไหนก็รับตอนนั้นนะครับลูกค้าโทรมา บางทีก็ให้แม่บ้านรับเบอร์โทรเบอร์นี้ครับ ดู่ทุ่ง 0918314864 คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ นานๆมาทีเป็น ประสบการณ์และก็ข้อเท็จจริงของการใช้ดู่ทุ่งนะครับท่านใดสงสัยก็ โทรมานะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะฝานดู่ทุ่งทำสูตรหมัก เพิ่มนะครับ สวัสดีครับ